ปลดล็อกรหัสพันธุกรรมของคุณ และติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก เพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตามตำราโบราณบางฉบับ มนุษย์กลุ่มแรกถูกสร้างขึ้น โดยอารยธรรมที่ทรงปัญญาหลากหลายเผ่าพันธุ์ มนุษย์ดั้งเดิมเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงาม มีพลังอันน่าทึ่ง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่สุด พวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่ผู้คนไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพอีกต่อไป พวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่ต้องการขึ้นมาจากอากาศได้ง่ายๆ โดยใช้พลังจิต พวกเขาไม่ผูกมัดตัวเองด้วยกฎของธรรมชาติ หรือชีววิทยาอีกต่อไป แต่พวกเขาอาศัยอยู่ในโลกที่ทุกสิ่งเป็นไปได้ และไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อกองกำลังแห่งความมืดมาถึง พวกเขาตัดสินใจที่จะพรากพลังนี้ไปจากมนุษย์ กระบวนการที่เกิดขึ้นนี้เริ่มต้นด้วยการละเมิดจิตสำนึกของโลกของเรา โดยกองกำลังมืด ซึ่งได้เรียนรู้วิธีการทำเช่นนี้ผ่านการทดลองทางวิทยาศาสตร์ของพวกเขา พวกเขาแยกโครงสร้าง ดี เอ็น เอ สิบสอง เส้นเดิมของเผ่าพันธุ์มนุษย์ออกจากกัน จากนั้นพวกเขาก็ทำการทดลองกับ ดี เอ็น เอ ที่แยกออกนี้ จนกระทั่งพวกเขาสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่ที่มี ดี เอ็น เอ ที่แตกต่างกัน ซึ่งพวกเขาสามารถควบคุมได้ พวกเขาใช้ความรู้ของพวกเขาเพื่อสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ ที่จะต้องอยู่ใต้อาณัติของพวกเขา สายพันธุ์ใหม่นี้มี ดี เอ็น เอ เพียงเส้นเดียว ซึ่งแตกต่างจากสายพันธุ์ดั้งเดิม สิบสอง เส้นมาก เส้นเดียวนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองเส้น เส้นบวกหนึ่งเส้นและเส้นลบหนึ่งเส้น เส้นบวกและเส้นลบเหล่านี้ถูกรวมเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ทั้งหมด สิ่งมีชีวิตที่จะสามารถ เป็นในสิ่งที่กองกำลังมืดต้องการให้เขาเป็นโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากำลังจะกลายเป็นอะไร กองกำลังมืด ประสบความสำเร็จในการสร้างมนุษยชาติแบบใหม่ที่ไม่ดีหรือไม่เลว แต่เป็นเพียงการผสมผสานของทั้งสอง การกระทำที่ปล้นจิตสำนึกนี้ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก และสร้างความกลัวในใจของผู้คนมากมาย ขณะที่พวกเขาเฝ้าดูโลกของ ของพวกเขาพังทลายลงรอบตัวพวกเขา อีกครั้งที่กองกำลังมืด ต้องการพลังมากกว่าที่พวกเขามีอยู่แล้ว พวกเขาต้องการควบคุมสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกใบนี้ และจะไม่หยุดจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายนั้น พวกเขาเริ่มทำการทดลองกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่มีสำนึกเช่นตัวเรา และในที่สุดก็พบว่าเรามีจิตสำนึกทางวิญญาณ ที่สูงกว่าพวกเขา สิ่งนี้ทำให้พวกเขาโกรธมาก เพราะพวกเขารู้สึกด้อยกว่าเราและกลัวการตรัสรู้ของเรา พวกเขาพยายามทำให้เรากลัวตัวเอง และพวกเขาพยายามบอกเราว่า เราไม่คู่ควรกับความรัก อย่างไรก็ตาม ความพยายามของพวกเขาก็ไร้ผล พวกเขาไม่รู้ว่ายิ่งพวกเขาดันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองและหาความแข็งแกร่งเพื่อต่อสู้กลับ เมื่อเรามองดูตัวเองในวันนี้ เราเห็นว่าตัวเองไกลจะสมบูรณ์แบบมากแล้ว แต่ก็ยังห่างไกล จากมันมาก เราเป็นทั้งหนึ่งเดียวและหลายคนในเวลาเดียวกัน เรากำลังพยายามที่จะเป็นในสิ่งที่เราควรจะเป็น ตัวตนดั้งเดิมของเรา ยังคงอยู่ภายในตัวเราที่ไหนสักแห่ง รอการค้นพบหรือปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริงของเรา สามารถนำไปสู่แนวทางใหม่ในการทำ วิทยาศาสตร์ ศาสนา การเมือง และเศรษฐศาสตร์ ธรรมชาติที่ซ่อนเร้นของมนุษยชาติจะถูกเปิดเผย และเราจะค้นพบพลังที่อยู่ภายใน ตัวตนที่แท้จริงของเราสามารถรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรายอมจำนนต่อคำแนะนำที่สูงกว่าของเรา เพื่อที่จะได้รับคำแนะนำจากมัน นี่คือสาเหตุที่เราต้องยอมรับก่อนว่ามี อี ที ที่ใจดีต่อคนอื่นๆทำงานกับเราตลอดเวลา แล้วจึงยอมรับพวกเขาว่าเป็นส่วนหนึ่งของโลกธรรมชาติของเรา แทนที่จะเป็นสิ่งที่ต้องกลัวหรือต่อสู้ จักรวาลจะเปลี่ยนไปเพียงแค่ผู้คนรวมตัวกันและตั้งใจกันในสิ่งที่พวกเขาต้องการ กลายเป็นภาชนะทางจิต สำหรับพลังงานจากทั่วทั้งจักรวาล เมื่อเราหยุดเป็นนิติบุคคลแยกกันและเริ่มทำงานเพื่อเป้าหมาย และความปรารถนาเดียวกัน เราจะแข็งแกร่งกว่าที่เคยนั่นคือสะพานที่ถูกทิ้งไว้จากวิวัฒนาการของเราจนถึงตอนนี้ การเป็นหนึ่งเดียวกับอีกสิ่งหนึ่งและมีเพียงการเป็นหนึ่งเดียวกับอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้นที่เราจะมีโอกาสก้าวไปข้างหน้า ทุกวันนี้มีการพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ที่จะเกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น เราจะได้รับคำตอบจากผู้เฒ่าในจักรวาลของเราหรือไม่ เราจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงความหมายของชีวิตของเราหรือไม่ แน่นอนว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ที่ได้มีชีวิตอยู่ เพราะเราจะได้สัมผัสกับสิ่งที่น่าอัศจรรย์บางอย่าง โดยส่วนตัวแล้ว ฉันรู้สึกว่าสิ่งสำคัญคือ ต้องเตือนตัวเองว่าเราเป็นใครจริงๆและศักยภาพที่แท้จริงของเราคืออะไร จะมีพลังมหาศาลเมื่อระบบเกลียวสิบสองเส้นของ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ เริ่มรวมกลุ่มกันใหม่ และความรู้นี้ถูกนำไปใช้ ท้ายที่สุดแล้ว เราเป็นสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณ ที่มีประสบการณ์ในร่างของมนุษย์ และความจริงข้อนี้ไม่ควรลืมเลือน บทสรุปที่สำคัญที่นี่คือ เราทุกคนมีความสามารถอย่างมากในการสร้างสรรค์ คุณทำได้ถ้าคุณต้องการ และไม่มีเหตุผลใดที่คุณไม่ควรทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง อนาคตมีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ และการกระทำของแต่ละคนจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะมีอนาคตแบบไหน ดังนั้นจงเลือกอย่างชาญฉลาด นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น และเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ทุกชีวิตจะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ดังนั้น เรามาใช้พลังแห่งความสามัคคีของเรา เพื่อปลดล็อกรหัสพันธุกรรมของเรา และค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กซี่ อโฮ ออโรลาเล เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กซี่